ห้าสิบห้าพบผม tpg วันนี้เกมนี้ For Speed Underground part ที่เอ่อที่สี่โอเค <laughs> ก่อนจะนึกออก part ที่น่าจะแต่งรถได้แล้วนะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน โอเค ไป auto ไปเลย เปิด จี พี เอส ไปเลย จี พี เอส มันดูดูไปดูมามันก็เหมือนแบบ concept เดียวกับไอ้เกม r e c i t y เลยอะ มีลูกศรชี้ข้างบนอย่างเงี้ยเหมือน r e c i t y เดะเลย เฮ้ยเจอตังข้างหน้า ชึบโอเค ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย ละ น่าจะแต่งได้แต่ว่าเดี๋ยวแต่งได้แค่ เลเวลหนึ่ง จริงๆมันแต่งตั้งแต่ตอนแรก แต่งได้ตั้งแต่คลิปสองมั้งที่ว่ามันมันปลดล็อกของแต่ง เอส เค เอส อะ ถึงละ มาเลย stage หนึ่งมาเลย ปุ๊บ โอเค ไม่แต่งไม่ได้แล้วเดี๋ยว แซงเขาไม่ทัน ห้าร้อยแล้วกัน ดูแพงสุด โอเค นี่ไง stage สองยังล็อกอยู่
Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer with a super chip.
อันนี้ อี ซียู เอา อันนี้แล้วกัน
Hey, tighten your gearbox and shorten your throws by upgrading your transmission and relaying that power to the pavement.
ชึบ gearbox เอส เค เอส ละกัน โอเค อันนี้สปริง สปริงโหลด
Suspension puts control back into your hands, so an upgrade will help shave those corners.
สปริงโหลดได้แค่หนึ่ง เอาของอะไรดีนะ อันนี้ละกัน ไน โต
Nitrous is extra power stuffed into a tank, ready to explode when you need more speed.
ยางยังล็อกเบรกยังล็อกน้ำหนัก ล็อกล็อก อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ test drive ประมาณนี้ละกัน ไม่รู้ชุด part แต่งได้หรือยัง ลองไปดูเดี๋ยวแวะลองไปดูดีกว่า ให้เดาน่าจะยังแหละ หรือว่าได้ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้เป็นลองไปเช็คดูเลย ชึบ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  โอ้ย คราวนี้มีนายตัดให้กดละ body part garage อันนี้น่าจะขายรถ อันนี้บ้านเราแดกเตอร์ อืม ยังไม่เปิด งั้นผมไปแข่งนี้ก่อนละกัน สีทองเนี่ย มาเฮ้ย ตอนเนี้ย ในตัดมีแล้วไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
Yo, dog, word on the wire is that there's some action brewing at the Hotel Plaza. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem. It should be some easy pickings, so I thought you might want in.
ไม่ แน่ใจเหมือนกันว่ามัน สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนรถได้ยังเอ้าโอ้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 ตกใจ
Good luck. I'm out of here.
<laughs> นึกว่าทางตันเมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้เหมือนร้าน body เลย ไว้ที่หลังก็แล้วกันไปแข่งก่อน แต่ทำไมใน map มันไม่ขึ้นสีแดงๆอ่ะ อืม มันแรงขึ้นนิดนึงนะ พูดถึงเกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะของแต่งมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หลักร้อย ไม่เหมือนพวกภาคใหม่ๆแม่งหลักพันหมดเลย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค มับ ให้เดาไม่ได้แบบแข่งแบบสนามแข่งใหญ่ๆอ่ะ แต่ละคันนี้แต่งเต็มทั้งนั้นอ่ะของเรานี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มาเลย ขอทางตรงนะเดี๋ยวอัดในตัดยาวๆ โอ้มาเลย โอ้โห แต่ละคันแม่งแต่งเต็มทั้งนั้น วันนี้ไปเห็นซูป้ามาอย่างเท่เลยอะ คันต่อไปที่ผมจะซื้อก็คือซูป้าแหละพอซื้อซูป้าเสร็จก็คงเจน จี ที อาร์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันชอบออมาอออกัน นี่เลยแซงอย่างนี้เลย แปดหกคงยังไม่ยังไม่ซื้อหรอกเห็นบ่อยแล้วเห็นเห็นจนเบื่อ ไปสนามไหนก็เจอแต่แปดหก นี่อัดในตัดไปครับ ของมันมีให้ใช้ โอ้โอ้โอ้ยไม่น่าดึงเบรกมือเลย เวลาใช้เบรกมือต้องแบบเราต้องกะระยะดีๆถ้าไม่กะระยะดีไม่ดีมันจะหมุนแบบเมื่อกี้ ไปเลยฮะ ไปเลยแซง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  นี่เบียดเบียดเหรอ ดีแล้วมันแข่งทั้งสี่รอบถ้ารอบเดียวนี่เจ๊งเจ๊งกระเป๋ง นี่แซงโชว์ครับ นี่เบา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  โอ้โหโค้งนี้ไม่ได้ทุกทีอ่ะ ชนตลอดเลยโค้งนี้ แต่ไม่เป็นไรเราแซงได้แล้ว นี่อัดไปเลยเอ้าเดี๋ยวตัดไม่มี ตอนนี้เราน่าจะเล่นไปประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเกมได้มั้ง หนึ่งหรือห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ ไม่รู้เลยว่าจบ part เกมนี้ไม่ได้จบกี่ part นี่ไงโค้งเจ้าปัญหา เราต้องเข้าอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้โอเค เออเมื่อเข้าไปแล้วผมลงปกคลิปผิดน่าจะเป็น part ที่สองมั้ง มันไม่ใช่สองเจ็ดศูนย์ แซด มันเป็นสองสี่ สองสี่ศูนย์ แซด ผมผม โพสต์ลงปั๊บเอ้าแม่งไม่ใช่นี่หว่า แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ วันนี้ถือว่ามาแก้ตัวแล้วกัน ชึบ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  นี่โค้งนี้ไม่มีพลาด โหตามไม่ทันอะบอกเลยครับน้องๆ รถมันแรง นี่เลยเข้าอย่างนี้เลยนี่นี่นี่โอเค คราวนี้คมอยู่ ฝนตกพรำๆ ถนนน่าจะลื่นนะแต่แปลกเกมนี้ไม่มีความลื่นเลยถนน โอเครอบสุดท้ายละ ถ้าพลาดรอบนี้คือจบเลยเนี่ยท่านี้ต้องซีเรียสนิดนึง อันนี้ต้องเข้าอย่างนี้นี่เลยเข้าอย่างนี้เบรกเบรกโอ้โหไม่ได้ โค้งนี้ตลอดเลยแบบมันมันเป็นโค้งตัวยูไงมันเข้ายาก การที่จะเข้าได้ต้องแบบมาค่อยๆถึงจะเข้าได้อะ วันไหนต้องไปหัดเล่นเกมพวกนี้บ้างแล้วเนี่ย เกมประมาณว่าแข่งในสนามเงี้ยแบบเข้าโค้งต้องเบรกอย่างเงี้ยปกติเราเล่นเกมแบบอัดโค้งแบบเต็มที่ไงชนก็ช่างมันเพราะมันไม่มีขอบกั้น อย่างเช่นเกมพวกกิจอะเกมกิจทูอะไรสักอย่างผมออกออกเสียงผิดหรือถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนั้นน่าสนใจนะผมก็มองดูอยู่ว่าจะเล่น มันแบบสมมุติเราชนล้อซ้ายใช่ไหมล้อซ้ายแบบมันมีแบบเขาเรียกอะไรมี damage ด้วยอะสมมติเราชนล้อซ้ายปั๊บล้อซ้ายอาจจะเลี้ยวยากขึ้นอย่างเงี้ย คอนผมว่ามันมันก็สนน่าสนใจนะ แนวคิดคลางของเกมเขาดีดีอะ ไม่เหมือนเกมพวกนี้เลยชนชนแป๊บเดียวแม่งไม่เป็นอะไรเลย สี่นาทีสี่วิ โอเคที่หนึ่ง save มา ต่อไปสนามไหนต่อนะ อืมอืมอืม สีฟ้านี่แล้วกัน อยากให้มันเร่งเร่งท่อได้ดังๆจัง หรือมันต้องเปลี่ยนท่อก่อนถึงมันจะเสียงดังๆกว่านี้ ตอนแรกคิดไว้ว่ากะจะไม่แต่งชุด part นะแต่ตอนนี้รู้สึกเริ่มเบื่อแล้ว อาจจะต้องมีแต่งชุด part บ้าง แต่ก็คงแต่งกับเดิมๆอ่ะแบบไม่ไม่เน้นแบบอวกาศนิดหน่อย นี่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  เฮ้ยเฮ้ยเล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 ย วันไหนมาทำคอนเทนต์ดีกว่าวิ่งรอบรอบเมืองใช้เวลาเท่าไหร่ นี่ไงนี่ไง นี่สนามปรับเซียนบอกเลยสนามเนี้ย เก่งแค่ไหนก็แพ้มานักต่อนักแล้วนะสนามเนี่ย เมื่อสมัยแบบเด็กๆโอ้เล่นอย่างยากสนามเนี่ยกว่าจะเอาแซงที่หนึ่งได้ นี่เอ้าในตัดเอ้าในตัดห้ามหาย ห้ามใช้เหรอ เก่าไอ้ตัดเนี่ยกดในตัดเต็มที่เลยนะ โอเคชนไปโดนแซงเลยคราวนี้ นั่นแหละชนชนไป โอ้โหโค้งนี้ครับ เอ๊ะมีเสียงเหมือนมีคนชน นี่ จะเลี้ยวโอ้โหไม่น่าดึงเบรกมือเลย ดึงเบรกมือชีวิตเปลี่ยน พลาดเลยโอ้โหตายแล้วตายแล้วตามทันไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าทันแน่เลยอะ ขนาดเมื่อกี้ไล่จี้กับที่หนึ่งยังไม่ได้อะ โหตกอันดับเลยแพ้แล้วผมว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวแล้วกัน เอ้าอะไรล่ะพี่น้องเอ้า <laughs> หลงหลงหลง บอกเลยรอบนี้รอบราบคาบ หรือว่าเครื่องเรายังแรงไม่พอ นี่ก็ชนจัง ชนจะรำคาญ นี่ โอ้โหหลงอีกแล้วจะแสดง <laughs> ไม่ใช่จะแสดงจะแซงตัวนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ฝนตก อันนี้แต่งเครื่องมาแล้วนะเนี่ยขนาดแต่งเครื่องแล้วยังมาแซงไม่ได้เลยอ่ะโอ้ ยากจริง ยากจริงอะไรจริง มาแก้ตัวสักรอบ ออกขวาเลยครับ ข้างหน้าเป็น จี ที โอ โอ้โห โอ้ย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 ออกซ้าย มามาโอเคสวยแล้วคราวเนี้ย ได้อยู่หน้าก็สบายใจแล้ว ถ้าใครกลับตัวได้เร็วกว่ากันนะนั่นอาจจะชนะ โอเคเรื่อยๆครับ ตอนนี้ใจร่มละอยู่ได้อยู่หน้าโอ้ย ชน เนี่ยสนามเนี่ยยากมากสมัยเด็กผมเล่นอู้ยกว่าจะผ่าน เอาไม่ใช่กว่าจะผ่านแทบไม่ผ่านได้ซ้ำกว่าจะกว่าจะผ่านได้เลือดเลือดตาแทบกระเด็น นี่ โอเคสวย step ได้อยู่ step ได้อยู่ นี่ดึงเบรกมือแล้วก็หัก ดึงเบรกมือนี่ยังต้องดึงอย่างนี้ ดึงเบรกมือ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นนะมีลุ้นนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้ยเกือบชน โอ้ยลุ้นเยี่ยวเหนียว รถซิ่งไม่ใช่รถจ่ายตลาดมันต้องแบบขับแรงๆถ้ารถจ่ายตลาดเนี่ยต้องขับค่อยๆพอแล้ว อยากรู้เกมนี้รถคันไหนมันแรงสุดเนาะ ไม่รู้ทางกาลาดมันปลดล็อกให้เราซื้อรถใหม่ได้หรือยัง โอเคน้ำโด่ง ติ้ง โอเคครับถือสวยงุยกล้วยๆตอนเนี้ย โอเค finish save save อ้าวเกมหลุด โห เมื่อกี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับพอดีเกมแม่งหลุดเฉยเลย
Grab Sport compact car on location tonight, and they have a hot model for the winner's hood.
อย่างเงี้ยนะเกม ปลอมที่ผม ผมค่อยนัดไม่ค่อย สนับสนุนแบบคนเล่นเกมปลอมเท่าไหร่แต่มันไม่มีทางเลือกไง
Is that something up?
ก็พยายามแล้วกันถ้าใครแบบสามารถหาเกมแท้ได้มาผมแนะนำให้เล่นเกมแท้ดีกว่า อย่างเงี้ยแหละเกม เกมเถื่อนมันเขามันไม่รู้ด้วยว่าเขาดัดแฝงอะไรมาบ้างอาจจะมีพวกไวรัสมาด้วยไง แต่ผมจำใจจริงๆความอยากเล่นนะ <laughs> ผมหามานานแล้วนะเกมไอ้ตัวเนี้ย หาไม่ได้จริงๆแต่พอมีขายก็โอ้ยแผ่นละพันอย่างเงี้ยโอ้โห สู้ไม่ไหวอะถ้าแผ่นละพันเอาไปซื้อ Need for Speed Heat เล่นไม่ได้ดีกว่าหรอ แล้วแผ่นละพันแบบไม่รู้ว่ามันแบบยังแผ่นยังใช้ได้หรืออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันต้องสั่งจาก eBay เอาเท่านั้นน่ะ พูดถึงผมก็ไม่ได้ไปเช็คราคาว่าตอนนี้มันลดหรือยังหรืออะไร ภารกิจดาว ภารกิจดาวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องนะ กดกดเอา โอเค แอพพายอีกละอีกละ อยู่ดีก็บอกให้ไปแต่ไม่บอกเส้นทาง มันก็แย่ ถ้าให้เดาว่าน่าเป็นแบบภารกิจแบบ ถ่าย magazine เหมือนรอบที่แล้วอ่ะ โอเคฮะ เวลามาให้เยอะมาเยอะอยู่เราขับได้ชิวๆอยู่ ในตัดทำไมไม่โหลดเลยเนาะ ปกติมันน่าจะขึ้นขับไปแล้วก็โหลดไปอันนี้แม่งไม่โหลดเลย หรือต้องเราต้องไม่เฉียวรถอย่างเดียวเลยเหมือนพวกเกม Red City เออพูดถึง Red City มีใครอยากดูบ้างไหมพอดี Red City เหมือนมันเขามาเปิดเซิร์ฟใหม่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเซิร์ฟแท้เซิร์ฟเถื่อน ผมก็ได้ข่าวมาสักพักนึงแหละ โอเคครับ ก็อย่าลืมละกันใครที่มีเกม Need for Speed ตัวเนี้ยที่เป็นแผ่นแท้ คอมเมนต์ไว้ได้ละด้านล่างเลยครับ ยังต้องการอยู่อยากได้มาสะสมด้วยแหละ เป็นเกมไว้ไว้เด็ก แล้วก็พวกแผ่นพวกเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงเคาน์เตอร์แบบไอ้ หนึ่งจุดหก วี อะไรสักอย่างแหละ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนั่นนั่นแบบโอ้ หัดเริ่มเล่นเกมตั้งแต่เกมนั้นเลย โอเค ได้ลงเล็ก magazine สองเล่มละ โอเคเงินไปเจ็ดพันละ ขอดูสนามหน่อยนะมีสนามอะไรน่าสนใจบ้าง เอาเป็นอันนี้แล้วกันสีเขียว แอน นี่อัดไปเลยครับ อุ้ยร้อยยี่สิบ ชึบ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 เอาเอาเอาเลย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  ซอยเป็นหลืบหลืบเลยมองไม่เห็น นี่ชนนิดนึง ผมก็ไม่เคยเล่นแนวเนื้อเรื่องนะผมให้เดามันน่าจะเป็นแบบแนวประมาณว่า แข่งรถแบบถนนหลังถนนแบบมืดๆอย่างเงี้ยตอนกลางคืน แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง หรือว่าใครมีเนื้อเรื่องแบบ ก็มาเล่าฟังเล่ากันฟังก็ได้ครับในแต่ใต้คอมเมนต์เลย ผมไม่แน่ใจนะมีคนแบบทำแบบสรุปเนื้อเรื่องมาหรือยังของเกมเนี้ย ฟังจากที่มันแบบเล่นเล่าเล่าให้ฟังแต่ละแต่ละแต่ละ part อะไรเงี้ย เวลาเราขับรถผ่านอย่างเงี้ยมันบอกว่าประมาณว่าเหมือนเราต้องแบบ แข่งรถ อะไรสักอย่างลง magazine อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยนะมั้ง ผมเลยเดาว่ามันมันน่าจะเป็นแบบประมาณนั้นนะ โอ้โอ้โอ้รถปัดรถปัด ทำไมท้ายมันออกจังคันนี้ สมมุติเราดึงเบรกมือใช่ไหมถ้าเราเผลอกดค้างเงี้ยแม่งหมุนเลย เนี่ยต้องกดนิดนึงแล้วก็มาบังคับเบรกหลังเอา ใครที่เล่นเกมนี้ผมแนะนำให้ใช้จอยดีกว่าถนัดกว่า หรือว่าคนใช้ปุ่มเก่งก็มีนะแต่ความรู้สึกผมถ้าแบบมือใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นจอยดีกว่าสนุกกว่า ยิ่งถ้ามีจอยพวงมาลัยเนี่ยยิ่งสนุก เมื่อกี้แม่งตะลึงตกใจไปเลยนะอยู่ดีแม่งก็ดับไปเลยเกม มาคราวนี้ให้ใช้ในตัดด้วยด้วย สู้ขันดิ้น ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนเลยเดี๋ยวขอทางตรงๆ อย่าและนี่ โหแซงไม่ได้อ่ะ โอเคมาเลย จังหวะนี้ใครก็ได้อ่ะ ซุปเปอร์คาร์ก็ได้ตอนเนี้ย ถ้ามันมีนะ ขอให้มันมีในตัดให้เต็มๆเถอะซุปเปอร์คาร์ก็ซุปเปอร์คาร์เถอะ นี่ ตั้งรถตั้งรถ ข้างหน้ามีโค้งนิดนึงครับไม่ไม่ใช่อุปสรรค อารมณ์มันก็คล้ายๆ Need for Speed อะไรนะ Run อะไรสักอย่าง Need for Speed Run นะเพื่อสักอย่างอะ หรือ Wanted Wanted ก็คล้ายๆนะ ฟ้านี่มืดตลอดเลยไม่มีวันเช้าเลยนะเนี่ย ชึบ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  อย่างคันนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ ไม่ได้เครื่องหกสูบเหมือนพวก จี ที อาร์ เหมือนมาทำมาเพื่อประมาณว่ารถแบบ ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ย แล้วก็ไปออกแนวซิ่งๆนิดหน่อย ถ้าให้เดามันน่าจะเป็นเครื่อง เอส อาร์ เอส อาร์ อะไรสักอย่างอะแหละ เป็นตัวฝาสีน้ำเงินอะ ถ้าให้เดานะ น่าจะไม่มีเทอร์โบด้วยเป็นเครื่อง เอ็น เอ ชึบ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  ถ้าผมจะไม่ผิดมันน่าใช้เครื่องเดียวกับซินเวียนะ ซินเวีย เอส สิบสาม อะ แต่เห็นเห็นประมาณว่าเขามันสามารถแปลงหน้าเป็นซินเวียได้ด้วยรุ่นเนี้ย ถ้าผมฟังมาไม่ผิดหรือดูมาไม่ผิดอะ ชึบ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 แต่ความรู้สึกรุ่นนี้กับซินเวียผมชอบซินเวียมากกว่านะ โอ้พามาที่ไหนเนี่ยเฮ้ย อันนี้ยังแข่งอยู่ปะเนี่ย ทำไมไม่เห็นคู่แข่งเลยเนี่ย เรานึกว่าขับรถมาเที่ยวกาลาดหรือขับเล่นรอบเมืองอะเนี่ย นี่ เบรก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  เอาทางไหนต่อเนี่ย เอาอยู่ดีมันก็ไม่มีอ๋อ ตกใจ <laughs> เมื่อกี้เหวอเลยอะแบบอยู่ดีไม่มีทางบอกว่าไปทางไหนต่อ เวอร์เวอร์จริงโอเค ชึบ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  ไปแต่ง part ดีกว่า part part body อยู่ไหนเอ่ย กลาด ไปร้านแต่งรถไปหาร้านซื้อรถดีกว่าเผื่อจะมีซื้อรถคันใหม่ได้ ไป นี่ดึงเบรกมือโชว์โอ้โหหมุน ดูนี่ในในกระดาษเนี่ยไม่ไม่ใช่ในกระดาษดิในร้านขายรถมันน่ามันน่าจะมีซูเปอร์ขายเนาะ ไม่รู้ปลดล็อกหรือยังถ้ามันปลดล็อกแล้วนะผมซื้อแหละ รับรองพัดให้ดูซูเปอร์แน่ เพราะว่าซูเปอร์น่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยเพราะมันเป็นเครื่องหกสูบอะแต่ไม่รู้มันอ้างอิงตามความเร็วของรถของจริงๆหรือเปล่านะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห พูดถึงมันอารมณ์ก็ได้นะแบบร้านขายรถเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่เล่นเกมเพย์แบ็กเลยนะ ถ้าให้เดาให้ผิดก็อยู่ประมาณร้าน ที่มันขายรถไอ้รถแดกมั้งอะ
Welcome to the delivery room. Aluminum and steel isn't crafted any better than this. Select a sweet set of wheels right here.
ซูป้าซูป้า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮาริเออร์ อันนี้ ไอ อะไรนะรถของประธานาธิบดีอ่ะ อ่าคาริแลกเออ เอ้าถูกแล้วเหรอ อ๋อถูกที่คาริแลกเหรอ ไม่เห็นมีรถสปอร์ตเลยอะ เอ้ยไม่มีอ่ะ สงสัยต้องรอปลดล็อกก่อนละมั้ง โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปละ